นี่ครับเพื่อนๆนี่นะครับ ทดลองเพาะเมล็ดสละอินโดนะครับ จากการที่ เราเอาเมล็ดเขาเนาะ ไปเก็บรักษาความชื้นนะครับ ควบคุมแสง แล้วก็ในวัสดุก็คือกากมะพร้าวนะครับ พอเขาเกิดเป็นถั่วงอก เราก็จับเขาลงดินอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็เพาะขึ้นมานี่ครับเพื่อน ถุงละ2ต้นดูซิมันจะรอดจะตายนะเราก็ไม่เคยเพาะนะครับ ก็เผื่อเอาไว้ ปรากฏว่าเกิดดีมากครับเพื่อนๆนู่นนะครับนี่เป็น10 10ถุงเลยนี่นะครับ เยอะแยะเลยนะครับ สละอินโดนะครับ รสชาติแตกต่างจากสละไทยนะครับ มีความกรอบกินอร่อยนะครับ เพื่อนๆเคยทานไหม ลองดูนะครับ ตอนนี้เราทานเสร็จแล้ว เรามีต้นพันธุ์เรียบร้อยนะครับ เราก็พร้อมจะปลูกแล้ว เพื่อนท่านใดบริเวณอำเภอนางรองนี่นะครับ ที่สนใจต้นพันธุ์นะครับ ก็เบื้องต้นสอบถามเรามาได้นะครับ ก็พอได้แบ่งปันนิดๆหน่อยๆนะครับ เราก็จะลองปลูกของเราด้วยนะครับเพื่อนๆ ผลไม้ทางภาคใต้รสชาติดีนะครับ สละอินโดนะครับเพื่อนๆ ทางบุรีรัมย์เนี่ยนะครับ เคยเห็นพี่ท่านหนึ่งท่านปลูกไว้ได้ผลผลิตครับ เนาะ ได้เก็บกินเก็บขายอยู่ครับ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สละอินโดเพาะเมล็ดเพาะเองครับ สวัสดีครับ